สวัสดีค่ะ ช่อง Healthy Muda พี่ม่วงจากประเทศแคนาดา มาอัปเดตข่าวสารบ้านกกอกกันเหมือนเดิมอัปเดตกันทุกวันบ้านกกอกไม่เคยเบื่อเลยทำข่าวทำคลิปตามข่าวคดีน้องชมพู่นะติดตามชีวิตลุงพลป้าแตนนะโดยการดูผ่านช่อง YouTube ของเพื่อนๆหลายๆท่านของช่องอัมรินทร์ทีวีและนักข่าวสองท่านที่ขาดไม่ได้ น้องนัทชิวกับน้องไอซ์สารวัตรมี YouTube ทั้งสองช่องนี้นะ ผ่านไปเท่าไหร่119วัน120วันไปแล้วในคดีของน้องชมพู่นี้นะคะก็ตามติดกันมาตลอดนะวันนี้ น้องไอซ์สารวัตร คลิปวิดีโอจากช่อง YouTube ที่อัปโหลดมาทั้งหมด14คลิปวิดีโอวันนี้หายไปแล้ว13คลิปวิดีโอวันนี้เกิดอะไรขึ้นเหลือคลิปวิดีโอไว้ให้ดูต่างหน้าแค่1คลิปวิดีโอโอ้ยไม่มาเลย <laughs> นะปกติอยากจะได้ความสนุกสดชื่นสดใสต้องมาช่องสารวัตรไอซ์สารวัตรกับช่องนัทชิวเมื่อวานช่องนัทชิวปลิวไปแล้วไม่ใช่ช่องปลิวนะคลิปวิดีโอปลิวไม่แน่ใจว่าปลิวด้วยการถูกซ่อนไว้ข้างในเป็นส่วนตัวหรือว่าผู้ใหญ่สั่งลบอันนี้ไม่แน่ใจรออัปเดตนะคะน้องไอซ์สารวัตรก็เช่นกันไม่แน่ใจว่าลบทิ้งไป13วิดีโอคลิปหรือว่าซ่อนไว้13คลิปวิดีโอนะวันนี้เหลือไว้ให้ดูต่างหน้า1คลิปวิดีโอแค่นั้นเองโอ้ยน้องเหงาเด้สู <laughs> หาความสนุกสนานมองนี้บ่มีแล้วบ่มีแล้วคิดถึงน้องไอซ์สารวัตรมากเลยต้องบอกว่าอย่างเงี้ยเราติดตามข่าวเข้ามาทุกวันความสดใสของเขาอ่ะของกลุ่มอ่ะ กลุ่มนี้สดใสมากตามวิดีโอของลุงพลป้าแตนทุกวันตามชีวิตของพวกเขาทุกวันเหมือนมันขาดอะไรไปกินส้มตำขาดผงชูรสพี่น้องนะเอาแต่ว่าก็ไม่เป็นอะไรเพื่อนในหมู่บ้านกกอกก็ยังมีผู้คนที่มีความสำคัญทำข่าวอยู่นั่นก็คือกลุ่มนักข่าวของน้องเป้คนที่น่ารักจากทางแดนใต้นั่นเองนะวันนี้ก็ยังมีน้องเป้ประจำการอยู่ที่บ้านลุงพลนะหมู่บ้านกกอกนั่นเองไม่แน่ใจว่าน้องเป้ทำข่าวสองบ้านหรือเปล่าทั้งบ้าน คุณแม่สาวิตรี และบ้านของลุงพลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเท่าที่เห็นเมื่อกี้ไปดูอัปเดตน้องเป้ก็ยังไปอัปเดตการอยู่บนคลิปของเพื่อนหลายๆท่านเลยอยู่ที่บ้านของลุงพลป้าแตนนั่นเองนะวันนี้ไม่เป็นไรยังรอข่าวดีว่าเมื่อไหร่น้องไอซ์สารวัตรจะอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆมาให้พวกเราดูความสดใสของเขานะน้องคนนี้นะบอกว่าเขานำความสดใสมาสู่ ในช่วงเวลาที่หมู่บ้านกกอกมีความเครียดนะเวลาเราดูข่าวเครียดๆเราก็อยากจะดูความแบบสดใสสดใสบันเทิงบ้างก็จะได้จากช่องไอซ์สารวัตรกับนัทชิวนี่แหละค่ะแต่ไม่เป็นไรรอนะคะเมื่อไหร่จะกลับมาเมื่อไหร่จะกลับมากกอกเมื่อไหร่จะกลับมาทำคลิปสดๆใสๆฮาๆมาให้พวกเราดูกันมาร้องเพลงกับลุงพลป้าแตนกันอีกนะคะวันนี้ก็อัปเดตข่าวสารกันเท่านี้ก่อนรออัปเดตกันต่อไปในวันหน้านะคะวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ